สวัสดีค่ะมาเมียไอรีนจากเพจ Pretty Me Up ค่ะวันนี้มาเจอกันเพราะว่าจะทำการเปิดกล่อง วันนี้มีไปรษณีย์ที่มาส่งที่บ้านเยอะมากประมาณ 20 กล่อง <laughs> ส่งเยอะมากเลยวันนี้แบบเยอะจริงๆตกใจก็พอมาส่งแล้วก็ฉีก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 ออกเพราะว่าเป็นคนขี้เห่อะคือของมันมาส่งปั๊บต้องแกะออกมาดูทันทีว่ามันคืออะไรจะไม่รอเลยแล้วก็มีกล่องหนึ่งที่เขามาส่งแล้วเรารู้สึกว่าเราประทับใจนั่นก็คือแบรนด์นี้นั่นเอง ทาดา Golden Rose ค่ะก็คือเนี่ย กำลังเล็งว่าอยากได้ยี่ห้อนี้อยู่พอดีด้วยเพราะว่าเห็นรีวิวไม่ใช่รีวิวมันเป็น swatch lipstick ของคุณแพรรี่พายเขา swatch lipstick สีนี้ไว้แล้วก็เคยไปส่องๆแล้วก็เคยไปดู Tops Supermarket แถวบ้านเคยกะจะไปลองเล่นแต่สภาพตอนที่ไปเห็นที่ shelf เนี่ย ทุกสีมันหักระเกะระกังเหมือนผ่านสงครามโลกมาแล้ว108ล้านรอบก็เลยไม่ได้ลองเล่นวันนี้มาให้เราเยอะขนาดนี้เลยแบบเยอะจริงๆนี่ค่ะ นี่ แบบ คือเห็นแล้วก็ ตะลึงอะว่าทำไมส่งมาให้ขนาดนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆจริงๆเรามาแกะดูไปพร้อมๆกันดีกว่าอันแรกค่ะเป็นถุงซิปนี่ถุงซิปในนี้ก็จะมีเดาว่าเป็น lip liner น่าจะใช่มี lip liner 4แท่งค่ะขอแกะสีหนึ่งออกมาดูสีนูดละกัน ขอลอกกัน ปึ๊บวิเล็บดำอ่ะไปโดนอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เล็บดำตลกจังอันนี้เป็น Golden Rose Waterproof Lip Liner เป็น Waterproof ด้วย นี่ค่ะเป็นอย่างนี้ อุ้ยเนื้อนุ่มๆเนื้อนุ่มจังมีหลุดออกมานิดหน่อยตรงหัว แล้วก็เป็นแบบหมุนเอาอะค่ะหมุน หมุนอย่างนี้หมุนแบบนี้ง่ายดีนะสบายไม่ต้องมาเหลาให้มันแบบ ให้มันกินเนื้ออะไรอย่างเงี้ยส่งมาให้4สี อันต่อมา ลิปเหมือนเดิมเป็น Golden Rose Color Sensation Lip Gloss มี2สีน่าจะนูดๆอมทองๆนิดๆแล้วก็นี้เป็นชมพูอมพีชหน่อยๆถุงต่อมาค่ะอันนี้ เดาว่า อะไรเอ่ย อายไลเนอร์สีสี แกะดู คือเขาแยกใส่ถุงซิปมาให้แบบนี้เลยอ่ะน่ารักจังเลยชอบอ่ะ มีชื่อว่า Golden Rose Glitter Eye Pencil Shimmer and Long Lasting อันนี้น่าจะสีดำสีเบสิก ขอเปิดดู ปึ๊บ สีดำ มี glitter นิดหน่อย glitter แบบเป็นสีเงินเลยอะ เนื้อก็ matte matte ไม่ได้ metallic อะไรมาก มี glitter เงินเล็กๆ สีอื่นบ้างดีกว่า สีอะไรดี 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 สี เขียว เขียว อุ้ย มันมีหลายแบบด้วยอะค่ะ มันมีแบบที่ อันนี้มันจะเป็นหัวสั้นเนี่ย เหมือนอันนี้สีดำ จุกมันก็สั้น แต่มันจะมีแบบนี้เป็น จุกยาว น่าจะเป็นคนละแบบกัน ชื่อว่า Golden Rose Waterproof Eyeliner อ๋อ นี่น่าจะเป็นแบบ waterproof เปิดก่อน เขาเขียนราคาไว้ที่ 229 บาท อันนี้เป็นหมุน หักคามือ เรากดแรงไปหน่อย ขออภัย โอ้ เขียวเขียว คือเขียวมาก ถุงต่อมา ตาดา อายแชโดว์ มาเยอะมาก ใช้อย่างไรให้หมด อ๋อ เขาหลอกเรา มันมีอายแชโดว์2อัน แล้วที่เหลือมันเป็น blush on นึกว่ามาอายแชโดว์แบบ 8 palette อันนี้ชื่อว่า Golden Rose Wet and Dry Eyeshadow Dry for an attractive look and wet for dramatic effect อ๋อ แสดงว่ามันใช้ทั้งแบบ เปียกแล้วก็แบบน้ำได้ โดยปกติเรา ใช้แบบเปียกแล้วก็แบบแห้งได้ โดยปกติเราก็ใช้แห้งกันใช่ไหมคะ เขาบอกว่าถ้าอยากให้มันได้แบบ dramatic effect แบบว่าคงจะแบบ วิ้งวับมากขึ้นหรือติดทนมากขึ้นเนี่ย น่าจะใช้กับพวก แปรงเราไปจุ่มน้ำแล้วมาแตะต่อ แล้วมันจะทำให้ติดทนแล้วก็อยู่ทนมากขึ้น อันนี้เป็นสี 02 ค่ะ สี 02 นี่ก็มีสีเงิน สีเทา สีชมพู สีดำ อีกอันนึง อันนี้เบอร์ อะไร เดี๋ยวขอเช็ค เบอร์ 03 03 อันนี้ออกโทน น้ำตาลทอง แบบว่า basic look ที่เราใช้กันได้ ขอเล่นทุกสีเลย ขอลองทุกสี ว้า เป็นแบบเหลืองๆ อมทองอ่อนๆ เอาไว้ทำเป็นสี base แล้วก็ตามด้วยสี เขาเรียกว่าสีอะไรอะ สีเทาอมหม่นหม่น เนาะ แล้วก็สี น้ำตาลอมแดง น้ำตาลอมแดง อันนี้จะให้ความรู้สึกแบบ matte ขึ้นมาอีกนิด แล้วก็อีกอันเป็นสี ทอง เป็นทองที่ อมส้มนิดนึง ทองอมส้มหน่อยๆ อันนี้ก็เป็นแบบใช้ได้ทุกวันนะเนาะ feel everyday look อันต่อมา brush on มีด้วยกันทั้งหมด 7 กล่อง 1 หน้า 2 แก้ม 7 กล่อง ใช้อย่างไรให้หมด มีชื่อว่า Terracotta Brush On มีทั้งหมด 7 กล่อง มีกี่สีเดี๋ยว คือ ให้เรา ดูก่อนนะ เขาบอกว่าราคา 329 บาท เอาสีไหนดี คือแบบดูภายนอกแล้วมันดูแบบดูไฮโซไฮโซอ่ะ สีมัน คือมันไม่ใช่เป็น blush on ที่มาสีเดียวเลยอะค่ะ มันเป็นแบบที่มันเป็นเหมือนเนื้อ marble แล้วที่มันจะผสมหลายๆสีอยู่ข้างในอะ นี่ แกะออกมาดู นี่ ว้าว เปิดข้างนี้ใช่ไหม นี่ นี่เขาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเหมือนแบบ เป็นลายหินอ่อนเนาะ ลาย marble แล้วก็ผสมสีเหมือนมี shimmer มีไฮไลท์อะไรวิ้งวิ้งอยู่ในนั้น อันนี้เบอร์ 02 ว้า สีแน่นมาก สีแบบ pigment แน่นมาก แน่น แน่นปังมาก อันนี้ออกชมพูอมแดงๆนิดนึง เดี๋ยวขอหาอีกสีมาปาดสิ อันนี้สี 05 แกะหน่อย แกะยาก ขออภัย <laughs> อุ้ย หากรรไกรไม่เจอ ขอใช้มีด 05 อันนี้สี ส้ม นี่อ๋ออันนี้มันไม่ใช่เป็นลายหินอ่อนอะมันเป็นลายปกติทั่วไปอะเหมือนจะเป็นเนื้อซาตินแอบมี shimmer หน่อยๆ นี่สีส้มอิดๆโอ้สีสวยแล้วว่าสีนี้น่าจะเหมาะคนผิวสองสีน่าจะชอบมากๆเหมือนได้ feel แบบเวลาปัดแล้วแบบผิว glow glow nude nude นิดนึงอะไรเงี้ยโอ้สีโอเคเลยอะสำหรับคนที่ชอบโทนแบบ nude glow สไตล์ฝรั่งอะไรอย่างงี้อันต่อมา นี่ดี อยากได้ ไม่เคยได้มาก่อนเลยไม่เคยซื้อ <laughs> ไม่เคยมีด้วยแต่ว่าเห็นเขารีวิวกันเยอะเห็นเดี๋ยวนี้คนเขาใช้กันอะเนาะ น้ำยาล้างเล็บ แบบจุ่มนิ้วลงไป เขาเขียนว่า อะไรไม่รู้อะ Paris อะ Golden Rose ER น้ำยาล้างเล็บแบบฟองน้ำนุ่ม 65 มิลลิลิตร ใช่ปะ 65 มล.อะนี่เป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เวลาใช้เราล้างเล็บเราทาเล็บแล้วใช่เราก็จุ่มลงไปเลยแช่ไว้สักพักเราออกมาเล็บเราก็สะอาดปิ๊งๆอะ ทำไมต้องดม ทำไมต้องมาดมอันนี้ด้วย <laughs> ไม่เข้าใจ อ่ะ อันต่อมา ยาทาเล็บ น้ำยาล้างเล็บ มียาทาเล็บ คือนี่ ขอบคุณ Golden Rose มากที่อยากให้เราสวยตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ นี่มีสีอะไร เรียกชื่อไม่ถูก สีชมพูอ่อนคาราเมล น่าจะใช่ เนาะ แล้วก็อันนี้ก็สีเทา อ๋อ อันนี้สีนี้ชอบ แบบกำลังชอบสีนี้พอดี เพราะว่าช่วงนี้มันกำลังเป็นเทรนด์ที่เหมือนแบบเด็กฝรั่งฝั่งอเมริกา หรือแบบพวกวัยรุ่น เราจะเห็นพวกแบบนางแบบฝั่งโน้นเขาจะเริ่มชอบกลับมาทาสีอะไรประมาณนี้ แล้วก็สีแดงเป็นดีว่า ยังไม่หมดค่ะ มีอีกหนึ่งกล่องจึ๊ง Golden Rose Style and Beauty เราจะมาแกะไปพร้อมๆกัน จะล่วงไหม มันคืออะไรบอกเราด้วย มันคืออะไร เธอมันคืออะไรบอกเราด้วย เร็วๆ อยากรู้ อะไรอะ โอ้ <laughs> โอ้ยดีใจอะ เห็นลิปสติก เป็นคนบ้าลิปสติก เห็นลิปสติกแล้วเหมือนแบบ ดีใจจังเลย ลิปสติก อู้ กี่สี กี่แท่ง กี่รุ่น กี่แบบ เยอะจัง นี่ค่ะ มี3อันนี้มาในแบบที่เหมือนกัน เป็น Vision Lipstick วิตามิน E น่าจะเป็นแบบมีส่วนผสมของวิตามิน E เป็น Tinted Moist Tinted Balm อะไรประมาณนี้มีสีอ่อนๆ ไม่รู้นะ เดาเอา <laughs> พูดผิด กรุณา อย่าถือสา เพิ่งจะเห็นเหมือนกันเนี่ยแหละ เอานี้ก่อน คือมันเยอะจังเลยอะ <laughs> ทำไมลิปสติกลายหนึ่งของเขามีประมาณ 15 สี ดีใจอะ เพิ่งจะบอกไปว่ากำลังจะไปหาซื้อ อันนี้ค่ะเป็นกล่องสีทอง ตั้งสติ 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 อ่ะ มา อันนี้เป็นกล่องสีทอง ชื่อว่าลิปสติกวิตามิน E เหมือนกัน อ๋อ มีวิตามิน E เหมือนกัน มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 แล้วนะ 10 11 12 13 และ 14 จริงๆเราเนี่ย ผู้หญิงเรามีเห็นอย่างนี้เหมือนจะเยอะนะ แต่ในบ้านยังมีลิปสติกอีกเป็นร้อยแท่ง อันนี้ค่ะ ไหนลองสักสีหนึ่ง อุ้ย เปิดมาเจอสีแบบ ชวิงชวิง ชมพู shocking pink เบอร์ 94 ใช่ปะ เบอร์ 94 น่าจะใช่ อ่ะ ขอทาให้ดู แขนเต็มไปหมดแล้วอ่ะ อันนี้แล้วกัน เนื้อไม่ matte แล้วก็เนื้อไม่ moist มากก็ประมาณซาตินตัวนี้สีเราว่าตอนที่ปาดเมื่อกี้สีมันดู pigment ไม่แน่นมากเท่าไหร่ต้องปาดประมาณ 2-3 รอบเนาะเดี๋ยวลองอีกอันแกะสติกเกอร์ก่อนเบอร์ 50 สีนี่เขาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวให้ดูแพ็กเกจอะอย่างนี้แล้วก็ตัดหัวตัดขึ้นมาอย่างนี้ตึ๊กสี nude nude แบบ นูดเข้มอะชมพูเข้มอะนี่ปื๊ดปื๊ดอันนี้เนี่ยเรียกว่าสีเขาเรียกว่าสีอะไรอะที่มันเขียน MAUVE ที่เขากำลังฮิตกันอยู่ช่วงเนี้ยสีแบบสีที่แบบทาแล้วปากจะเจอสีอะไรแบบนั้นนะที่ฝรั่งกำลังฮิตอะโอเคเลยอะชอบอะกำลังอยากได้อีกเซตค่ะเยอะมากๆมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้ว 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19 แท่งโหสีเยอะมาก อันนี้เป็น Golden Rose Velvet Matte Lipstick ฉีกลองเลย มาในตลับสีแดง เขาก็หุ้มพลาสติกไว้ นี่มันเป็นแบบสีด้านๆปึ๊บปึ๊บสีนี้สี 14 สีเหมือนกับแท่งเลยอะ <laughs> สีเหมือนกับกรอบข้างนอก อ๋อ อันนี้จะ pigment แน่นกว่าเซตเมื่อกี้นิดนึง สีเหมือนกับแท่งเลยเนาะ ดูดิ สีเหมือนกันเลย ขออีกสีหนึ่งมาลอง อันนี้ หยิบมั่วเลยเนี่ย ได้เบอร์ 01 หยิบได้สีนูดอีกแล้ว อันนี้สีนูดนี่ เป็นนูดแบบนูดคาราเมล นูดอ่อน ว้า สวยจัง นี่ค่ะ นี่ สีนี้ matte matte nude คาราเมล ขออีกสีหนึ่ง ขอเป็นสีที่แบบจงหยิบได้สีที่ปังที่สุด เอ้ยแกะยากจังสีชมพู ชมพูบาร์บี้แบบ คือไม่ใช่ shocking pink อะแต่เป็นชมพูแบบ อะไรดีอะกึ่งกึ่งบาร์บี้นิดนึง ว้าสวยจัง สวยจัง นี่ หมดแล้วค่ะ ก็ทั้งหมดในกล่องนี้ที่แกะออกมาเยอะมากๆ ตั้งแต่ลิป 3 แบบ blush on eyeshadow lip liner eyeliner ยาทาเล็บที่ล้างเล็บ ขอบคุณ Golden Rose มากๆเลยนะคะ ที่ส่งมาให้กันนะคะ ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวกันเลยอยู่ดีก็ให้มาเซอร์ไพรส์แบบนี้ขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆ ถ้าว่างๆเราก็อาจจะมา swatch ให้ดูกันเนาะว่าแต่ละสีแต่ละเนื้อมันเป็นยังไงส่วนใครเคยใช้แล้วใช้อันไหนชอบอันไหนมาบอกเราบ้างเรายังไม่เคยใช้ยี่ห้อนี้เลย เพียงแค่ หวังไว้ว่าจะไปซื้อลิปพอดีแล้วเหมือนพระเจ้าประทานพรมาให้ส่งกล่องเบลเลอร์มาให้อยู่ตรงหน้าตรงนี้อ่ะวันนี้หมดแล้วค่ะ ก็คงต้องลากันไปแล้วแหละเนาะบ๊ายบาย ไว้เจอกันครั้งหน้า ส่วนวันนี้ subscribe กันได้นะเผื่อจะได้ไม่พลาดอัปเดตวิดีโอต่อๆไปค่ะ วันนี้บ๊ายบาย